ดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคู่รักมาราธอนอย่างสาวก้อยรัชวินและหนุ่มตูนอาทิวรา หลังจากเพิ่งจูงมือเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปีที่ผ่านมา โดยในวันนั้นทั้งคู่ให้สัมภาษณ์ว่าตั้งใจจะมีทายาททันที ล่าสุดทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงต่างพร้อมใจโพสต์ภาพ น้ำทะเลและหาดทรายที่เขียนข้อความไว้ว่า หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ สาม โดยมีแคปชั่นเป็นรูปอีโมจิรูปหัวใจสีแดง สาม ดวง พร้อมกับแฮชแท็ก Together Forever เค ที เสมือนเป็นการส่งสัญญาณว่ากำลังจะมีเบบีแล้วค่ะ ทั้งนี้เพื่อนๆในวงการและชาวเน็ตต่างพร้อมใจเข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบ ทางสำนักข่าว NEWSPLUS เองก็ขอร่วมยินดีด้วยนะคะ